กันค่ะทุกคน ไปเก็บเห็ดกับต้อค่ะ เพราะว่าต้อสิไปย่างเบิ่งผู้เดียวก่อนเนาะจ้า ให้แฟนต้อไปถ่าอยู่รถก่อนเนาะ ต้อพาพี่น้องไปย่างเบิ่งคนเดียวค่ะ มื้อนี้ไปเงียบๆ กันเนาะค่ะ ไปนำต้อเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ เห็นแล้วค่ะทุกคน เต็มเลยค่ะ ดูค่ะพี่น้อง พู้นไกลๆ พู้นก็มีจ้ะ ต้อพาไปเบิ่งค่ะ นี่จ้ะ เต็มเลย เป็นแผงเลย เก็บกันค่ะ จับอีกแล้ว มาค่ะ มาค่ะ มาเก็บนำกันบัดเนี่ย เก็บเงียบๆ เนาะค่ะ เก็บเงียบๆ ที่ว่าเงียบบ่แม่นหยังดอกค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าบ่อยู่ไกลบ้านคนค่ะ มันบ่อยู่ไกลบ้านคน เฮาสิเสียงดังบ่ได้เนาะจ้ะ เงียบได้ก็เป็นดี มดไต่มือมันจะจอบกัดเฮาดิเนี่ย ช่วงนี้ต้อขอตัวนะคะทุกคน ขอตัวแยกกับมาดามบ้านนาเนาะค่ะ ช่วงหาเห็ดเนี่ยก็สิแยกกันไปเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะเจอกันอีกทีก็น่า เก็บผัก เก็บหอย เก็บปูเนาะค่ะ ก็สิเจอกันอีกทีก็สิช่วงนั้นล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็ขอแยกก่อนนะคะ มาดามบ้านนาเอ้ย ต้อหล่าพาเพลินขออภัยนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ เนี่ย ต้อก็ให้แฟนกลับคืนไปรถ ต้อสิย่างเข้าไปเบิ่งข้างในผู้เดียวดอกพะนะ ถือถังน้อยเข้ามาอีกคือเก่า ตรงแนงตรงแนงเข้ามาอีกคือเก่า ถังหมานถ้าดีเนี่ย ถังน้อยนี่หมานหมานตั๊ว <laughs> ถือถังน้อยเข้ามาตรงแนงตรงแนง เจอเห็ดเป็นพืดอีกแล้วตามเคย ก็มองเข้ามากับแฟนมันบ่ทันได้ออกเนาะ ย่างกับแฟนจนว่าขาล้าก็บ่ทันได้เห็นเห็ด หม่องเคยออกหลายๆ ก็ได้ แต่หม่อง <laughs> เบิ่งได้จ้า เก็บคราวเดียว แต่มันย่างมาเบิ่งผู้เดียวว่าซั่น เห็นเห็ดโลด เป็นตาแฟนเพิ่นเหลียใจคักๆ ดี เพิ่นว่ายามฉันไปนำน่ะบ่เห็นเห็ด เพิ่นว่า ยามเธอไปผู้เดียวคือได้เห็ด ว่าคนหมานเนาะ ก็เลยว่า คนมันหากินหมาน เข้ามาเหยียบสวีเดนนะพี่น้องจ๋า สมัยตะกี้นะ มีคนไทยอยู่สวีเดน อยู่จังหวัดต้ออยู่เนี่ยเนาะ จังหวัดต้ออยู่เนี่ย มีอยู่กี่คนวะ สามสี่คน มีคนไทยอยู่สามสี่คน มีคนมาอยู่ก่อนต้อสามคน มีคนมาอยู่ก่อนสามคน สามสี่คน หลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ อยู่เมืองต้อนี่เนาะค่ะ ก็ทยอยกันมาเรื่อยๆ ต้อนี่ก็เป็นจำพวกตัวตั้งตัวตีอยู่เมืองต้อคือกัน เพราะว่ามันนั่นบ่แม่นว่าตัวตั้งตัวตีอย่างนี้เนาะพี่น้อง ความหมายคือแบบว่ามาบุกเบิกนะคะ บุกเบิกเมืองนี้ <laughs> มาแต่ก่อนเพิ่น มาแต่ก่อนเพิ่นพุ้นล่ะ แก่แดดแก่ลมอยู่แถวนี้เบิดแล้ว ต้อก็ได้ หลับหูหลับตาไปไสก็พอฮู้แล้ว แต่ว่าภาษาบ่ได้นำเพิ่น ปึกหลาย เว้าไปเรื่อยๆ เนาะ อยู่ในป่าผู้เดียวก็เว้าไปคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ จั่งบ่เหงา เว้ากับพี่กับน้องนี่ล่ะ กับเอฟซีทุกๆ คนนี่ล่ะเนาะค่ะ เพิ่นว่าคนไปเก็บเห็ดคือคนผีบ้าเด้ ไปปะเตอปะเติมคนเดียวแล้วก็หาเว้าอยู่ผู้เดียว จ้ะ นี่ กุ้มเดียวพี่น้อง กุ้มเดียวก็สิเต็มถังแล้ว ช่วงนี้ขับรถนี่ก็ตะล่อนตะล่อนหาเปลืองน้ำมันพุ้นเด้พี่น้อง บ่แม่นไปหม่องจุดเดียวป่าเดียวเด้ ไปหลายป่าอยู่ เราตระเวนหาเห็ดกันช่วงนี้ค่ะ ตระเวนกัน ลงซ่องลงซ่องไปนำกันสองคน ผัวเมีย โอ้ย มันอยู่ใกล้มอด ใต้มอดพี่น้อง ใต้มอดมันสิอวบ นั่งขาเข่า ลีลากลีเลียไป เพราะขาบ่ดีปีเนี้ย ปีนี้ขาบ่ดีกะคอยคลานไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ไป จุดนี้แฟนต้อบ่เคยมานำต้อจักเทื่อเด้ ต้อมาเองทุกเทื่อ รู้สึกว่าจักหน่อยเพิ่นก็สิตัดป่าแล้วล่ะ ป่านี่มันต้นไม้ใหญ่แล้ว ใกล้สิตัดแล้วเบิ่งทรงเนี่ย ป่าเห็ดก็เริ่มหายไปเรื่อยๆ แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สิได้หาป่าใหม่เรื่อยๆ ป่าเห็ดที่เคยเก็บเพิ่นก็ตัดป่า จนสิเบิดซุหม่องแล้ว สิได้พากันตระเวนหาจุดใหม่กับสามีอยู่ค่ะ นี่จ้ะ ดอกง่ายๆ จ้ะ เอาก้อนเห็ดไข่บ้านเฮา จ้ะ เจออีกแล้วจ้ะ ป่านี่ก็จะเป็นป่าแก้งๆ ดอกพี่น้อง ป่าแก้งๆ เฮาก็สิได้อยู่เห็ดช่วงนี้ ถ้ายามหน้าเห็ดออกหลายๆ มันก็บ่ค่อยได้ดอกค่ะ คันมาเก็บก่อนนี่ก็คือได้อยู่ เพราะว่าอีกจักหน่อยคนก็สิมาลองหลาย คนเข้าง่ายค่ะ ก็เลยช่วงนี้ก็สิได้อยู่เนาะจ้า นี่ค่ะ เก็บกุ้มเดียวก็มาย่อมมาแย่มมาอีกเรื่อยๆ ก็ได้เต็มถังแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้เต็มถังแล้วค่ะ สมัยตะกี้ป่าตรงนี้นะคะพี่น้อง สมัยตะกี้ป่าตรงนี้และจุดตรงเนี้ย มันสิไหลเป็นทางเป็นสายน้ำเลยค่ะ ตอนเพิ่นทันได้ตัดป่า นำมอดแถบเนี่ยค่ะพี่น้อง มันสิแบบเป็นสายทางเลยค่ะ หลายค่ะ ตรงนี้นะคะ ต่อกับพี่ชายมานี่จนมาได้ฮ้อง โอ้ย โอ้ย แบบว่า มันหลายคักอีหลีนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เป็นทางเดินคนไปแล้วนะคะ มันก็เลยบ่หลาย ก็มาเก็บก่อนก็ได้อยู่ค่ะ ก็พอได้อยู่หน้านี้แล้วนะคะ ถ้าหน้าเห็ดหลายๆ ก็บ่ได้แล้วล่ะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไป เก็บเห็ดนำต่อไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จุดในๆ ต่อบ่ย่างเข้าไปค่ะทุกคน เพราะว่ารอให้มันเห็ดออกก่อนข้างในนะคะ ที่เป็นป่าหก ต่อบ่ทันได้เข้าไป ตอนนี้ก็หาเก็บนำจังซี่ก่อนเนาะค่ะ หาเก็บนำป่าแบบโล่งๆ ก่อน ได้อยู่ค่ะ ค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ ต่อก็พาย่างป่าโล่งๆ เนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ ก็ม่วนบ่ล่ะค่ะ ก็พากันไปเงียบๆ เนาะค่ะ คือแฟนต่อก็ถ่าอยู่รถเนาะค่ะ ต่อมาหาเบิ่งก็ได้อยู่เห็ดถังหนึ่งอยู่เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ต่อก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต่อแหน่เด้อค่ะ ต่อขอกำลังใจจากทุกคนแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ